รวม Yaris ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนกว่าบาท ไมล์น้อยเริ่มต้นแค่ สองหมื่น กว่ากิโล แล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงมาแล้วเนี่ยสูงสุด สามแสน บาท วันนี้ผมไม่เลือกทั้งหมด สี่ รุ่น มีคันไหนมั่ง เดี๋ยวผมพาไปดู คันนี้เป็นรถที่ไลฟ์สดถามหาเยอะมากนะครับ เป็น Yaris Cross นะ ปีใหม่มาก ปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งจุดห้า Premium Luxury ท็อปสุดเลขไมล์สองหมื่นแปดพัน กิโล ลูกค้าเปลี่ยนโช้คใหม่มาให้ด้วย ของแต่งเนี่ยเฉพาะโช้คเนี่ยประมาณ สามหมื่น เข้าไปแล้ว คันนี้warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะทุกคน ป้ายแดงถ้าคุณไปเนี่ยคุณต้องดาวน์เป็นแสน แต่มือสองคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ค่าตัวเป็นแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ Yaris เอ ที โคตรประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ที่สำคัญคันนี้ตัวท็อปสุด Premium Luxury เบาะแดงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา คันนี้ราคาตัวเป็นแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าบาท ใครอยากได้ตัวท็อปๆนะ รีบจองผมมีแต่ว่ามีน้อยหน่อย คันนี้เป็น Yaris ห้า ประตูราคาย่อมเยา ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาท ค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตทุกคน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ล้อแม็กแต่งมีมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้ใครอยากมาลองทดลองขับ หรือมาดูตัวจริงมาได้ที่พานทองชลบุรี คันนี้สมมติว่าใครหา เอ ที นะรถประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร แต่อยากได้แบบไมล์น้อยๆ ต้องมาคันนี้ คันนี้เรื่องไมล์แค่ สามหมื่นหกพัน กิโล หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะทุกคน คันนี้ค่าตัว ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทรถของเรานะรับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมความตัดต่อกรอไมล์ระบุในสัญญาซื้อขายให้ และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์สูงสุด หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโล ส่งฟรี สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแรกด้วย ใครอยากได้รถแนวอีโคคาร์นะ เรามีเลือกมากกว่า ยี่สิบ คันทุกคน แล้วก็รถภาพรวมเนี่ยเรามีเลือกมากกว่า สองร้อย คัน ใครที่อยากรถตัวจริงแล้วก็มาทดลองขับนะครับ เราอยู่พานทองชลบุรี หรือใครอยู่ใกล้กรุงเทพก็ไปอ่อนนุชกรุงเทพก็ได้ ซื้อรถดีมีรับประกัน ซื้อรถกังวลเนี่ยติดต่อมาได้ครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้